สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan ค่ะ เบิ้งนี่จ้า คลิปนี้ก็นพามากินข้าวป่า เบิ้งอาหารก่อนค่ะ อาหารกินข้าวป่าเอ้ยเด้อนี่ยำวุ้นเส้นยำอันยำเส้นไหมยำเส้นเสืออันปูอันปูอัดจ้ะเอาใส่กะละมังอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่นึกอยากกินค่ะมากินน้ำเอ้ยเด้อนี่ค่ะ ปูอัดแบบนี้ค่ะ เบิ้งเอ้ยเฮ้เบิ้งปูอัดแล้วก็เสิร์ฟอันไส้กรอกแล้วก็เสิร์ฟพริกอ่าเดี๋ยวจะเด้อมากินข้าวป่ากับไอ้ Tutaphafan อยู่สวนหลังเหียนค่ะมาอืมเอาแบบนี้แล้วบอกค่ะ เพราะว่าอากาศมันดีเอ้ยก็เลยอยู่อันข้างนอกดูหน่อยนึงกวดเบอร์ไม้แล้วเมื่อกี้ข้างหลังนี่ค่ะ ก็แต่ว่ามันก็ยังบ่เมอะเยอะหรอกเพราะว่าพันกระตกคู่มือเนาะค่ะเนาะเอ้า <coughs> โทษทีจ้ะกินข้าวป่านะเอ้ยซะก่อนกับปานกินข้าวป่าเด้อค่ะนี่มาอยู่หลังเหียนตัวผู้เจ้าอืมรสชาติขนาดเลยแซ่บบ่เผ็ดบ่เปรี้ยวๆหอมเครื่องเทศนำค่ะหอมเบอร์อันสะระแหน่เบอร์อันนี่จ้ะเบอร์ผักชีเนาะนี่จ้าเนี่ยอาหารประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะประจำชาติแต่ละอย่างบ่กินมันกี่ฮอดเนาะค่ะเนาะคิดอยากกินคิดอยากกินก็ทำกินแม่นบ่ ยะมาไหม ลูกสาวมาจ้ะเอา เอ๊ะแต่มากินนี่นะฮัน อืม เอาเก้าอี้ออกมานั่งข้างนอกไปนะ โอ้ยแซ่บเบิ่งเอาเบิ่งค่ะเอา เบิ่ง นางน่ะไปก็เหรอ เดี๋ยวได้กินอะไรแป๊บนึง อืม แซ่บมาค่ะ บ่กินน้ำหาวะ